อ๋อตรงนี้ต้าขาดไปช่วงอ๋อตรงนี้โอเค3 ถึง 4ลดลง เอ้ยความชันเป็นลบ ความชันเป็นลบ อืมข้ามไปก่อนก็ได้สี่ก่อน ความชันเป็นบวกแบบลดลง หึ อันนี้ความชันเป็นบวกแบบ
บวกแบบเพิ่ม
บวกแบบเพิ่มเหรอ โอ้ย
ไม่ต้องไปคิดตรงนั้น ตรงนั้นมันคือ อีกขั้นหนึ่งของไอ้ตัว diff ที่จะให้คิดแบบนี้เราคิดแค่ว่ามันเป็นกราฟบวกแต่มันขึ้น
ฉันไม่ใช่ผู้
จน curve มัน curve เว้าหรือ curve งอเราก็ต้องคิด
อ๋อ ไอ้ที่บอกบวกแบบเพิ่มเพราะว่า เพราะมันขึ้นในข้างบนอย่างนี้เหรอ
ใช่มันคืออยู่นี่แล้วมันก็ขึ้นไป
อ๋อนี่คือบวกแบบลด
ใช่ใช่ใช่
อืม บวกแบบเพิ่มก็ฮึบบวกแบบลดก็ฮึ
อือฮึ
3 ถึง 4ลบ ลบแบบ
ลบ
อ๋อ
3ไปจุด3.5ไปเป็น ลบแบบลง ลบแบบลงจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าลบแบบเพิ่มก็จะเป็นอย่างนี้
ไอ้คำว่าลบแบบลง
ลดบวก แต่ถ้าลดแบบติดลบแบบเพิ่มมันก็จะ
ลบแบบเนาะก็คือพื้นที่หายไปเยอะ
3ไป3.5เป็นลบแบบลง
อืม ลบแบบเพิ่ม คือคำว่าลบแบบลงกับลบแบบเพิ่มนี่คือยังไงค่ามันกำลังจะคือมันบอกอะไรได้บ้างอะ
มันบอกแน่ๆว่าความชันมันความชันหรือว่า อัตราการเปลี่ยนแปลง y มันลดลงใช่ไหมแต่มันลดลงด้วยแบบไหน ซึ่งลดลงมันจะมีสองแบบคือ แบบ วืดกับอีกแบบหนึ่งคือ วืด ซึ่งคิดว่าอันไหนลดแบบลง
อืม ลดแบบลงคือลดลงเร็ว
อืม
อันวืดอันวืด
เอออันนี้คือข้างใต้หมดเลยเหรอ
หึไม่อันนี้บนลงมาลงมา
เออกำลังงง อ๋อ
คิดว่าแบบไหนแบบลดแบบลดลบแบบลง อันนั้นใช่
ลดแบบเร็ว
อืมลดแบบเร็วมันจะตรงข้ามกับบวกเพิ่งเห็นเมื่อกี้
อืม ลดแบบเร็วปุ๊บ อย่างนี้ลดแบบช้าตรงนี้ก็ อืม โอเค thank you โอ้
แต่ข้อสามมันแปลกมากเลยเรารู้ได้ไงว่าต่ำสมบูรณ์อยู่ตรงนั้น
มีจุดที่เท่าหนึ่งอันนี้
ใช่ข้อสามผมก็มึนเหมือนกัน
มีจุด
ไอ้คำว่าสมบูรณ์
ที่ x เท่ากับหนึ่ง
เราจะไม่ทราบสมบูรณ์เลยนะ
ใช่คือเงื่อนไขที่เขาให้มามัน
เลยรู้สึกว่าโจทย์มันแบบผิดเยอะมากเลย
แต่ผมตอบข้อห้าไป
แต่ข้อห้าผิดแน่
มัน ดูผิดแน่ กดส่งไว้
เก่งอ่ะในได้300อ่ะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณรู้ได้ไงอะครับ
เออ
อ่ะทำไมอ่ะ
ใช่ปะ
ไม่รู้ยังไม่ได้ส่งเลย
มันยังไม่ได้กดเลย
แต่เขาพูดที่ว่าคุณรู้ได้ไง
ไม่คือถามเฉยว่าอะไรมั่นใจว่าผมจะได้300
อ้าว
ฮะ
เราเชื่อมั่นในตัวคุณไงแน็ก
เป็นฟังก์ชันค่าคงตัวบนช่วง0ถึง 1
ความเชื่อความเชื่อ
ไม่จำเป็นก็ต้องผิด
อืม
ถูกไหมเหตุผลคือไม่จำเป็น
ไม่ค่าคงตัวคือ constant
อ่าถ้า constant ค่าอ๋อความชันต้องเป็นศูนย์ป่ะ
คอน
อืมใช่
คอนซอนคอนซอน
แต่ข้อสามแปลกๆรอถามพี่บุ๊ค
ซอนซอน
แล้วน่าเฉลยเขาไม่ได้เขียนไว้หรอหรือว่าอะไร
เออเหรอเออเนาะ
อืม แล้วสรุปว่าตอบอะไรนะตอบห้าป่ะ
โอ้ความจริงดูแค่
ตอบข้อห้าครับข้อนี้
ดูจากตรงนี้ก็ควรจะรู้เลยสิเพราะตรงนี้ไม่ใช่ความชันเป็น
อ๋อ เออ
ใช่ใช่ก็เลยบอกว่าความจริงวาดกราฟไม่น่าจำเป็น
ศูนย์อะ อ่า จริงด้วย
ไอ้
เป็นฟังก์ชันเพิ่มช่วง1ถึง3ก็ใช่ ความชันเป็นบวกเนี่ย
สำหรับถ้าคนคิดอะไรของกูมันน่าจะง่าย
แต่เขาคิดสั้นไปไงเจอข้อหนึ่งผิดมาโดนล้อก็กาเลย
ข้อหนึ่งมันบอกอะไรจุดวิกฤตถ้ามันเป็นจุดวิกฤตเหรอ
จุดวิกฤตคือ m เป็นศูนย์แล้วก็
จุดวิกฤตคือเป็นศูนย์
m หาไม่ได้
F diff เป็นศูนย์ใช่ปะมันก็คือสาม
อืมหรือไม่ก็หาไม่ได้
คุณทำมาแล้วแล้วเวลาเหลือป่ะชุดนี้
เหลือปะ
เหลือ
เหลือกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงนิดๆแต่ยังไม่ได้เช็คตรวจทาน
เขาทำไม่ทัน ทำไงให้ทำเร็ว
อ๋อของปูน
ก็ทำไปเรื่อยๆอะ
ของปูน อ๋อ
เอ๊ะคือเราโจทย์ผิดนี่คือยังไงนะ
ก็นึกว่าอะไร
ฮะ
โจทย์ผิดนี่คือยังไงนะ
บอกความเร็วมันคงที่อะไรไม่จริง
ลองดู
เอ้า
อ๋ออ๋อ
เน็ก มันเขียนอยู่ให้ตอบข้อห้า
ไม่คือผมพยายามจะเมินอันนี้ไปไงแล้วก็คิด ตามที่เขาต้องการ อ๋อโอเค
อืม เฮ้ย เสื้อมุงมิง
อืมฮึ
ชูลายหน่อย
ๆอืม
ใช่เสื้อน้องที่ติดโควิดป่ะหรือยังไง
น้องบอกน้องป.6 บอก
น้องมูมิงเออ
น้อง
มูมิงคือคนที่นั่งสอบข้างเธอไง
นั่นก็น้องที่ติดโควิดป่ะหรือว่าไง
ใช่น้องคนนั้น
อ่าถ้างั้นก็ไม่ควรจับป่ะ
ไม่ใช่
พี่เขาใส่ถุงมืออยู่ไหม
<laughs> อ๋อ
ไม่ได้ใส่
โอเค
ใส่ข้างไม่ใส่ข้าง
ป้องกันครึ่งหนึ่งไม่ป้องกันครึ่งหนึ่ง
ไม่ใช่โพวิเศษ
คนละครึ่ง คนละครึ่ง
ก็ส่งละเออ ชิบ
โอ
เออ้
สุดยอด
เออ ผิดอะไรอ่ะ ไม่ว่า
ไหนดูสิ เอ้ย
ดอกเบี้ย
อ้าวแล้ว3กับ5นี่คือ ก็คือ
ก็คือจริงก็เขาให้ตอบห้าในคำ
มันต้องตอบห้าไง
ไม่แต่
สั่งเขาก็เขียน
ถ้าได้คะแนนจริงผมก็ได้ฟรีใช่ไหมถ้าตามข้อสอบ
ก็ใช่แต่ว่า
เพราะถ้างั้นก็บวกไปอีก12
แต่ใน
เขาก็เขียนอยู่ทำไมแม็กไม่อ่านฮะ
คะแนนด้วย ไม่ก็
ก็มันเขียนอยู่ว่าให้กาข้อห้า
ไม่คือตามข้อสอบจริงเราไม่รู้ว่าไงว่าโจทย์ผิดปะ
ก่อนอันนี้มันรู้ใช่ไหมล่ะ
ไม่แต่อันนี้ถ้าตามข้อสอบจริงก็คือเราต้องทำไป
เขียน
เอามันข้อละกี่คะแนนนะช้อย
ตามสบายค่ะช้อยข้อละหก
มันช้อยข้อละ6ก็บวกไป โอ้ผมได้294
โอเค
เย่
ดี
เก่งเก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
ไหนพี่ข้อไหนที่ไม่ใช่ข้อสองข้อไหน ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยมีอีกไหม
ก็ผิดอันนี้ข้อเดียว
อ้าวมีแค่นี้ข้อเดียวเหรอ อุ้ย
ฮะทำไมอ่ะ
เก่งมาก
แม่พร้อมหมดเลย
แม็กเขินแม็กเขิน
เขินทำไม
ทำไมไม่ได้เต็มอ่ะ
โดนชมไงโดนชม แม็กบอกว่าชอบไม่ค่อยโดนชมนะ
โอ้ยมีไม่มีใครโชว์แน็กหรอไม่จริงอ่ะ
นานๆทีจะมีคนชมครับก็ไม่เชิงไม่มีคนชม
นานทีนี่คือ2 นาทีครั้งอะ นานเกินแค่ไหน
เออ เราก็คิดเหมือนเธอเลย
สิ้นเดือนสิ้นเดือน
ต่ำสุดสัมผัส ต่ำสุดสัมผัสมีไหม
มีใครได้เต็มปะ
ตาต้าไง
โอ้โหโคตรเทพ
บอสเพื่อนสนิทเธอ
พาร์ทก็ได้เต็มเหรอ
ไม่รู้
อ้าว
น่าจะใช่นะ
ก็น่าจะใช่
แล้วโพนะ
ปูนผิดข้อหนึ่ง
ผมพิมพ์ข้อหนึ่ง
โอ้เซียน
โอ้
แม็กก็เซียนมาก
ย
เออ
แผ่นฟ้าตกลงช่วยเขาได้ยัง เขาอยากรู้ว่าวิธีที่ได้คำตอบถูกคือวิธีไหน ทำแบบวิธีที่มันได้คำตอบถูก ทำอย่างนั้นตั้งหลายรอบยังไม่เคย
ไม่ต้องใช้ข้อมูล v w เท่ากับ-2แล้วก็แก้ที่เหลือเลย คือมันไม่เชิงอ่ะเพราะพี่เออไม่ต้องใช้อันนั้น v w เท่ากับ-2โอ้ยค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เห็นง่ายเลย
อ้าวแล้ว แล้ว อ้าว ใช้ไม่ใช้ได้ด้วยเหรอ ไม่ใช้แล้วก็
คือไม่ใช้เพราะว่าใช้แล้วข้อมูลมันเกิน ใช้แล้วมันขัดแย้งกันอะไอข้อนั้นอะที่พี่เขาไม่ให้ใช้เพราะว่าขัดแย้งกัน เอานั้นไปแก้ปุ๊บแล้วมันปนกันมั่ว
หมายถึงว่าอ๋ออันนี้คือ
พี่เขาเลยบอกว่าไม่ต้องแก้
ไม่ต้องแก้
ก็ถ้าเขา
ตัดข้อมูลนั้นทิ้งไปเลย
ฮะ
คือมันจ่าย48
ไม่ต้องสนใจ
อ๋อ
เดือนไม่ได้แปลว่ามันจ่ายเดือนที่แบบเริ่มซื้อเลยเหรอแล้วมันจบที่เดือน40
แล้วแต่ว่ามุมที่ มุมที่ V W อะ
สิ้นเดือนที่ 47
เห็นเขาบอกว่าสิ้นเดือนอะ
มุมที่ V W
ใช่ใช่แต่สิ้นเดือนก็คือเริ่มที่เดือนที่เริ่มซื้อเลยหรือเปล่า
เออเขาบอกว่า
อยากรู้มุม
หรือว่า
อืม
น่าจะไม่
หรือว่าผม
ให้ใช้ u dot
เหมือนดาวเสร็จแล้วก็ผ่อน 48 เดือน
ให้ใช้ u dot w เท่ากับ 8
โอ้ยสิ้นเดือนหรือต้นเดือน
แล้วมุมได้ใช้ไหม
งงง
ดูอยู่
เย่296เอ้ย294
สอบวิชาสามัญน่ะแป๊บเดียวเอง
แต่เขาพลาดเยอะจังเลยอ่ะพลาดทั้งสามข้อเลยหมายถึงว่าไอ้คนทำข้อสอบอะ
มาสอนกันน่าจะได้
อืม ฮะมีข้อพลาดอยู่ข้อเดียว
ก็ไอเนี่ยไอเนี่ยไอค่าสมบูรณ์มันแปลกๆอะ
ไม่ วิชาสามัญทำไม่ได้
อาจจะ
ใช้ u dot w
มีเฉลยดีๆก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็อีฟิสิกส์รถไฟ
ใช้ใช้ข้อมูลของมุมของ u dot w
เอ้ย ถ้าไม่มีสมการใช้ได้ด้วยเหรอ
อะไร
ถ้าไม่ใช้สมการนี้แล้ว ก็ไม่ต้องใช้มุมนี้ด้วยดิ
ใช้มุมไหน
ก็ใช้มุม u w แล้วก็ v w ก็ไม่ต้องใช้ป่ะ
อืมเดี๋ยวไม่ต้องใช้เลย
ใช่ไหมก็คือตัดข้อมูล v w เลยใช่ป่ะ
อืม เอาไปดูเลยไหมล่ะไหนเธอทำได้อยู่แล้วง่ายขนาดนี้
อันนี้คือที่ถูก อันนี้เราทำแค่แบบที่ถูกใช่ป่ะ
เอออันที่กากบาทก็คือมันใช้ไม่ได้ ทำสูตรสัมผัสดูยังไงอ่ะ ชอบฟิสิกส์ตามสูตรสัมผัสดูยังไง
อืม
ข้อสอบถ้าดูจากกราฟอะ
ไอ้นี่ไงจุดต่ำแล้วก็จุด ฮะเอ้าทำไมวาดกราฟแบบเนี้ย
เออเออเออต้องดูอันนี้
อ๋อก็นี่ไงต่ำสุดแล้วก็ต่ำสุด ก็คือเทียบกับไอ้ที่เหลือ
อ๋อเทียบกับแค่ข้างๆใช่ไหม
ใช่
อ๋องั้นก็ดูได้เลยสิ
อืม
เออ อ๋อ จริง อะไรอีกอ่ะ
เปลี่ยนชื่อไหม เฮ้ยตอนนี้เขาเรียกเป็นคนเดียวว่าที่เรียกสายฟ้า ใช่ไหมคนอื่นเรียกว่าไก่ใช่ไหม
ไม่มีเธอตาต้าเฮโลโมน อย่างเรียกปกติ ที่เหลือ ไปหมดละ อืมอยากแก้เลยอะ
แต่เขาจะเปลี่ยนแหละเขาเรียกว่าแผ่นพลอย
เป็นพี่สาว
อ๋อเสียงวิสาเนี่ยแผ่นพลอย แผ่นพลอย
อะไร
โอ้โหแผ่น 7 8
เนี่ยดูสิข้อนี้ ตั้งแต่สอบเสร็จรู้สึกผะอืดผะอมขึ้นมา
แม็กปิดเทอมยัง
ยังครับ
สอบปลายภาคยัง
ยังครับ
แล้วเมื่อกี้สอบอะไรอ่ะ
ฮะ
ที่บอกว่าสอบเสร็จแล้ว
สอบนอกตารางฮะหมายถึงอะไรสอบเสร็จแล้ว
ก็ตอนแรกที่ไม่ได้สอบพร้อมเพื่อนอ่ะ
อ้าวแล้วผมบอกว่าสอบเสร็จแล้ว
ไม่ใช่ก็เมื่อกี้เนี้ยอ๋อเมื่อกี้ที่เดินออกมาแล้วบอกสอบเสร็จแล้วคือสอบอันนี้เสร็จ
ครับ
อันนี้คือสอบปลายภาคเมื่อไหร่
หึ ไม่นะ
สอบปลายภาคเมื่อไหร่
สัปดาห์หน้า
แต่พาเรียนเสร็จเมื่อไหร่
เดี๋ยวอีกอาทิตย์เดียว
อุ้ยทุกคนเหลืออย่างที่เดียวหมดเลยอ่ะ เฮ้ยเสียดาย
มีเอมอ่ะเอมอ่ะปิดละ
เขาเรียน
ปิดก่อนใครเพื่อนเลยปิดก่อนเตรียมอีก
จริง
ตอนนี้มันเป็นเรียนแบบเหมือนคนข้างนอกมาติวให้มั้ง ก็ไม่ต้องเรียนอะไร
ปิดก่อนเตรียมอีกเหรอ เอ็มไม่ได้สอบเสร็จพร้อมเขาเหรอ
เอ้าปิดก่อนไม่ใช่เหรอไม่รู้ รู้สึกเหมือนปิดก่อน
สอบเสร็จพร้อมเขา เขาปิดก่อน
ชีวิตม.6 จบลงเท่านี้
ไม่ไปโรงเรียนเลยม.6ยังไม่เคยนั่งเรียนในห้องแบบห้องเรียน
เหมือนกัน
แบบห้องที่ได้อยู่อะยังไม่เคยขึ้นเลย
แต่ไม่ต้องอยู่ดีแล้วเพราะของเขาชั้นเก้าอ่ะ
มันต้องเดินขึ้นบันได
ลิฟต์ได้แล้วแต่
เออ แล้วบ่นอะไร
เธอรู้ไหมลิฟต์รอนานจะขึ้นบันไดก็เมื่อย ก็คิดดูดิลิฟต์ ตึก10ชั้นมั้ง จะขึ้นลิฟต์ก็ต้องรอ แล้วลิฟต์มีสองตัว
ต้องเข้าทีละกี่คน
ก็กี่คนก็ได้อัดเข้าไปถ้าอยากเข้า
อ๋อก็อัดเป็นปลากระป๋อง
ก็เคย อยู่ตึกนั้นนะที่สูงสูงอ่ะ
มันมีตึกอื่นด้วยเหรอ
นี่ พวกตึกมอต้นอ่ะดูน่าอยู่กว่าหน่อย
เขาสูงสุดแค่หกชั้นเอง
แหม คิดว่าของทั้งโรงเรียนจะอยู่แค่ในตึกนั้นเหรอไม่ใช่ไหม
ก็มีตั้ง10ชั้นนะ
10ชั้นชั้นละสี่ห้องแต่ชั้นล่าง
เอาสี่ห้องเองเหรอ
ๆก็มันเป็นมุม ห้องห้อง